เจ้ามักอยู่บ่
เต็มด้วย
ให้ก็ได้
ให้แล้ว มาเอาเตียงลำเผอพ่อยัง
อันนี้คือเฮ็ดให้เจ้าสะดวกเด้อ คักบ่บัดนี้
ย่อง ย่องข่อยเลยก็ติ
ให้เท่าใดคะแนนนี่
100%
100% เลย <laughs> ถ้วยบ่วงลาวเนาะ แน่นตึง
ถ้วยนี่ก็
ถ้วยบ่ช่างสิหนักแท้
โอ้ ได้เป็นกระซ้ำ เป็นกระลูบัด
<laughs> นี่เด้เนาะ โอเค สองแผ่นเด้ ถ้าแผ่นเดียวยังว่ามันหอมเด้ สองแผ่นพอดี
พอดี พอดีงามเลย พอดีครับ ไว้เกลือ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ คือตอนนี้เนาะ ทางบ่าวสิงห์เพิ่นก็ยอมให้เอาเตียงไปแล้วหน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนแรกลาวก็บ่อยากยอมแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถึงจะมีหลายก็อย่า ลาวว่าลาวก็อยากเอาไว้ <laughs> ใช้ลาวเองหั้นแหละว่าซั่นซะเนาะ ทางบ่าวแสนก็เว้ายั่วเพิ่นเนาะ ว่าให้เอาแบ่งปันผู้อื่นนำแน่เนาะ ซอยเหลือคนอื่นนำจะได้บุญว่าซั่นเนาะ ลาวก็เลยยอมเอาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เรื่องเงินเรื่องคำนั่นกะ เฮากะให้เพิ่นติดตรงติดไทยไว้เนาะ บ่ได้เกี่ยวกับว่าให้ค่าตมค่าเตียง บ่แม่นแนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กะเอาน้ำใจให้เพิ่นนำพี่น้อง เพราะว่าเฮามาเอาของเพิ่นเนาะ <laughs> กะเอาไปซอยผู้อื่นนำเนาะ ตามทางจุดประสงค์ทางผู้ใหญ่เพิ่นบอก เพราะว่าลาวเองก็มีเตียงหลายอันแล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา กราบทักทายดี กราบทักทายสบายดีตอนแลงๆ เลยพี่น้องเด้อเนาะ พบพ้อกันกับช่องบ่าวแสนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็สิเข้าไปหาทางบ่าวสิงห์เพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ เฮือนซานเราประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย โธ่ ผมเย็นๆ พี่น้องเอ้ย สบายดีบ่าวสิงห์ สบายดีอีกรอบเด้อ มีหยังล่ะ ยุงบ่น่ะ อ๋อ เธอบ่กินแต่เวียงแต่เว็นแท้ <laughs> ຂ້ອຍຊິເຮັດຮ້ານນັ້ນໃຫ້ເຈົ້າ ເຈົ້າຊິເຮັດຢູ່ບໍ່? ເຈົ້າຊິເອົາຢູ່ບໍ່? ຮ້ານໄວ້ຖ້ວຍ ວາງຖ້ວຍວາງບ່ວງ. ຮະ? ຮະ? ເອົາບໍ່? ຮ້ານວາງຖ້ວຍ. ໄປ ຂ້ອຍຊິພາເຈົ້າເຮັດ ໄປ ຂ້ອຍຊິເຮັດ ໄປ ຂ້ອຍຊິພາເຈົ້າເຮັດ ເອົາໄວ້ ບາງເທື່ອເຈົ້າຈຳເປັນ ເຈົ້າຢາກອັນ ພໍໄດ້ວາງຫັ້ນນະ. ເອົາ ບໍ່ ໄມ້ ເອົາ ເຂົ້າໄປເອົາໄມ້ນັ້ນໄປ ໄມ້ຢູ່ໃນນະ ເອົາສີ່ເສັ້ນໄດ້ບໍ່ຊິ? ເອົາສີ່ເສັ້ນ ຂ້ອຍຊິພາເຮັດເດີ ແປັບໜຶ່ງ ກະດຽວກໍໄດ້ລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິພາບ່າວສິງເຮັດກ່ອນຄາວໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຶບ ໂອ້ຍ ແບັດໂທລະສັບກໍເບິດ ເພາະແບັດໂທລະສັບເນາະ. ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຕ້ອງມີວິທີຕອກ ເບິ່ງກ່ອນ ເອົາໄມ້ນ້ອຍຫຼາຍກໍຢ້ານວ່າມັນນະ ຕ້ອງເອົາຍາວເຕີບເນາະ. ແປ້ນເຮົາ ແປ້ນເຮົາກໍອອກມາໄດ້ບໍ່ຊິ? ເອົາອອກມາແລ້ວຈັກສອງສາມແປ້ນ ອອກມາດູ.
ມັນແຕກໄດ້ ເອົາຕົວນັ້ນ.
ສ່ຳກັນບໍ່ເນາະ? ຕ້ອງສ່ຳກັນໄດ້ໄມ້ກໍໄດ້ <laughs> ສ່ຳກັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ອີກແລ້ວ. ຄືຊິດົນເຕີບຢູ່ຈັກ ໂອ້ຍ ເຮັດແລ້ວ. ຜ້າມາຢູ່ວ່າຊິ ຜ້າມາຕັດ ມີຕົວສ່ຳກັນບໍ່? ເອົາສອງ ສີ່ອັນ. ເອີ ພາລາວເຮັດ ເຮັດໝ່ອງນອນນະ ເຮັດໝ່ອງນອນໄດ້ບໍ່?
ຜ້າຕົວນີ້ບໍ່? ປ່ຽນລ່າມໃໝ່ບໍ່?
โอ้ มันบ่เข้าดอกเลย
ตัวนั้นเลยฮะ
<laughs> มันบ่เข้าเลย เอาตัวเจ้าพันปัจจุบันนั่นเลยจ้ะ บ่เข้าดิ ไม่ได้
ยอมตัวนี้ดิ
มันไม่ได้เด้ตัวนี้นะ
โอ้ขี่เดือนไง เออคือตัวนี้
เออคืออยู่ตัวนี้เนาะเห็นว่าก็ได้ แล้วก็
ขานบ่
มันต้องพันครึ่ง เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิครึ่ง แมตรเฮาใช่วะ
บ่มีเม็ดเด้ จะไหม้ได้เป็นเม็ด
ไม่ก็ได้ ไม่ยากแล้ว
เชือก ลองจบสิบกะ
มือห้องแล้วบ่ มีแต่ป้าคือเก่าแล้วเนาะ
มันจะสำคัญออกเติมหนึ่งอยู่
หน่วยแต่ป้าติ
แม่น
แล้วก็พันไปสองครั้งว่ะ
พันออกกันเนาะ
พันไปสองครั้ง
ปูว่าเป็น มันไม่ใช่ ต้องรีบซื้อแล้วเนาะ
ฮ่าเมื่อยเติบ ได้การเฮ็ดได้
เจ็บคือเก่า
เรางาบโลด
เกิดอะไรกันแล้วบ่
การเฮ็ดแล้วเศร้าโลดได้ แต่บ่เฮ็ด <laughs> มา ปูมา
ปูยัง ปูห้ากับปูหก ได้บ่ เอา
ยาวเลยอย่างนี้เนาะ
มีสองดอกได้บ่แสนนะ
จักว่าสิเราอยากไล่หรือบ่เฮ็ดให้เรานี่
อยากได้อยู่บ่สิง ฮะ จะอยากได้อยู่บ่ อยากได้อยู่
ได้เฮ็ดบ่เป็นจักนี่บ่ ฮะ อยากได้เฮ็ดบ่เป็นบ่
เป็นอยู่บ่ ฮะ
อยากได้เฮ็ดบ่เป็นว่าสินี่ เฮ็ดได้บ่ โอ้โห เมื่อยนำเด้เนาะ
ต่อปอเบี้ยว
โอ้ ไม่เอาไม่เอาตัวนี้
อือหือ
อะไรบ่สิงเด้ย ต้องตกนี่ก่อน ตอกด้วยตะปูค่อยแม่นไปเลยนะมันเลยอันนั้น
จอดอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวลืมจักเราต้องเฮ็ดนั่นก่อนเด้ มันแต่มันเงียนบ่ได้เด้เนาะ
อยู่ในมัน
พิสูจน์ได้ซะบัดนี้ ไปเบิ่งคักได้พิสูจน์แล้ว มันบ่ต้องไปตอกไม้ใส่ก่อน เนาะ ไปตอกไม้ใส่ก่อนเนาะ
ไม่เป็นนะ
เออ โอ้พิสูจน์ได้บัด
มีบ่เป็นมีบ่
แล้วบ่เป็นหยังเฮาก็เฮ็ดซื่อเลย
เป็นหยัง
เนาะ ถ้าเฮาบ่ใส่คันนี่จะว่าได้จัก ตอกแอมเลยได้ เออ บ่ตอกอันนี้ตอกแค่นี้รถนี่แล้วก็กาดเลยบัดนี้
กาดสิติ
เออ
เฮ็ดยาวมาสิเนาะ
เออเออเออ
ตอกกะสิแล้วก็เฮาก็เอาแผ่นนี้มากาด
เออเออ
สิ
อ่ะกาดนี่ แม่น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 
เอาไม้สี่แปดนั้นจนไม่สิ้นมาต่อทุกคนจัก
จักได้จักได้ถึกอยู่ถึกอยู่ นี่นี่
ได้บ่ถึกบ่
ถึก เอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อนพี่มาจับพี่ จับมาจับมาจับ
เป็นหยังเด้อ
เอามาอีกแล้วว่าสิว่าสิดิ มันตัวมีตัวยาวกว่านี่บ่ มีแบบชุดนี่เลยนะบ่มีแล้วบ่มีแล้วเนาะ
ฮะบ่มีบ่ สิมีอยู่แล้วบ่บ่สิมีบ่
แป้นนี่ได้มีว่าตัวยาวยาวสุดนี่เลย
บ่มีเลย
หาเบิ่งอยู่ครับตัวนั้นมันยาวครับ เอาตัวกระตัดน้ำมันอยู่ว่าสิดิ ตัวกระตัดเครื่องนะ
ยาวผูกจับบ่
บ่ยาว อยากกว้างเด้ อยากกว้างเด้ จังได้กว้าง ไม่ยาวดอก
เกี่ยวสิจังซี่บ่
อ่าฮะ ด้วยเฮ็ดให้หมู่นั่นแหละ มันผิดแผนเลย เอาไว้นี่เลยบัด
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนแผนใหม่
เออ ตัวนั้นนะ กินยันหนักกว่า
ฮะ
ตัวนั้นนะ หรือว่าสิเอาห้องแบบนี้บ่ ห้องเสมอเลยบ่ บ่แซ่
เออ เอารูปนี้ เอารูปนี้
เอาห้อง เอาตัวนี้เป็นเพียกเลยเด้ เนาะ
เออ
เอาเป็นเพียกนี่เลย
เออ เอาตอกไม้ให้จ้ะ โอ้
โอ้โห
ไงเอา
เฮ้ย บ่สิมาดูใหม่ ฮอดบ่ เดี๋ยวเป็นลักษณะนี้เนาะ
มันต้องเอามาเทิง มันต้องเอามาเทิงสิ
ทำไมวะสิ เอามาพี่ จับมันบ่เสียนี่ก็ได้
มาแล้วเนาะ ใส่ไม้อย่างเด้บัดนี้เนาะ มันคาไม้ตัวนี้เลยบัดนี้ เดี๋ยวเลย มันก็บ่ลบเนาะ มันงัดกันได้เนาะ โอ้ เต็กเลย นี่ถ่ายอยู่ เด้อ
ถอนตัวนี้ได้ออกบ่ ตัวนี้
เบิ่งกันนะ บ่ถึงเนาะ มันต้องมีวิธีอยู่ เขาว่าไม้มันถึงยาวพุ่นเลยก็ไล่แล้วนี่ มันว่าบ่ถึงแป้นบัดนี้ หรือว่าต่อแป้นเอาบ่
เนี่ย สิเป็นลักษณะไหน บ่เสียเลย ต่อแป้นเอาก็ได้
ตัวนี้มันจะตอกยากเด้นี่เนาะ บ่คือตัวนี้ได้บ่
เอาไม้ตัวนั้นบ่ ไม้ตัวเส้นน้อยๆ
ฮะ
ไม้เส้นน่ะ เอาเตะตอกกันตอกกันแม่นตัว
เดี๋ยวหาวิธีก่อน มันบ่ถึงนะ มันบ่ถึงนี่นะ นี่ครับ มันถึงที่ก็คล้ายอยู่นี่ นี่นะเนาะ พอกระเทินบ่ เออ มันต้องเอายาวคือกันเลย เอายาวเนาะ เอายาวเป็นเสาเลยเด้ นี่ เอาไม้มาเทียบเบิ่งอยู่ นี่ ไม้มาเทียบให้มันเพียงกันกับตัวนี้เลยนี่
ท่ามกลางบ่
ตั้งตึกไว้นี่เลย อ่ะ
ท่ามกลาง เอาสิ เสียงด้วย
เอาจักได้ ต่อเอา มีวิธี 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 ต่อเอา ต่อเอา นี่ต่อจากตัวนี้นี่ นี่
เอาก่อน จุ่ม เดี๋ยวมัน
เอา ทำเดี๋ยว เอา ตั้งเส้นนี่
ตั้งไว้ก่อนสิ ตั้งไว้ข้างก่อน ข้างกันก็ได้
แป้นมันห่อใส่คอกินนี่วะ
โอ้ ขี้เข็บ ขี้เข็บ นี่นะ
ใส่
นั่นๆๆๆ นั่นนะ นี่ เห็นบ่มือคนน่ะ ชี้น่ะ
เออ โอ้ย ยามันดอกตัวน่ะ แต่ว่ามันอยู่ใช่แล้ว
ตอกนี่ก็ได้ใช่ป่ะสิ มันบ่เสียเลย ตอกแน่ใส่กับผาตัวนี้ก็ได้
จิกบ่
แม่น ตอกจิก ตีนตัวนี้ก็ใส่กับตัวนี้ก็ได้แล้ว
เนาะ
แม่น บ่ต้องฮอดจุดินก็ได้
แม่นว่าจะว่าให้มันครึ่งคงสิคักแท้ดอก ต่อเอานี่ ต่อเอาก็ได้อยู่
ใส่ต่อบ่ ต่อก็ต่อ
มา มา แทกเลย เอามาอีกอันหนึ่ง
ตัวใด นี่นี่
ยาวเพิ่นจักบ่
กะเอา
นี่ต่อไปสิ จับ เอาจับอยู่ จับอยู่ โอ้ ขี้เข็บนี่ เออ ตู้เย็นเด้อ เออ โอเค ใช้คนตีอยู่เลย
นี่
มันบ่คดบ่
ได้บ่
ว่าสิ่งนี้อยากได้อยู่เฮ็ดบ่เป็นเจ้าเนาะ เออ เจ้านี่เนาะ
โอ้เราถามว่าเสียงไม่ไทย
ฮะ
เราถามว่าเสียงไม่ไทยมันก็บ่สิ
<laughs> เมื่อยเลยเนาะข่อย
ต้องถามทางทีมงานมาเฮ็ดก่อน
จับได้บ่นี่เก็บนี่ อ่า
คักปานหยังบัด
เบาสิงดง
ต้องเอาตะปูตัวนี้ยกก่อนบ่เสียนี่
แล้วก็เทียบกันก่อน ว่ามันเอาเชิงไหนอะนะ
อ๋อโดยโดยโดย เตียงแล้ว
ไปเถิด โอเค ประมาณนี้ ให้เพิ่นเข้าไปลืบนะเพิ่นสินอกมือได้ เออ เนาะ
เก็บกินอีกบ่ เก็บกินอีกบ่
โอ้เจ้า
ไปนอกไป ได้บ่ได้บ่ยัง เดินนี่เด้
อย่าดอกหักเลย
หักเลย
หักอย่างเดียวได้ข่อย
โอ้โหไล่เจ้าเนาะ
เอาได้เลย
หักเลยหักเลย
หักรถ มาสิ่งไหนสิมักอยู่บ่
มักบ่สิง
มักอยู่
ก็มักอยู่ โอ้ยเนาะ งานนี้บ่าวสิงยืนเบิ่งบ่าวแสนทำแต่ว่าบ่าวแสนเราสิไปหมดใดเด้เราอะ สองแผ่น
สองแผ่นพอดี
มีสองแผ่นเลย
เพราะว่าค่อยเพื่อสองแผ่นเด้
อ๋อ
พูดไทยด้วย
พูดไทยซะด้วย
<laughs> ได้ยินไหมว่าจริง ค่อยเพื่อสองแผ่นให้เจ้าได้มันจังไรกว้าง <laughs> มีน้ำบ่นี่ เจ้ามักอยู่บ่
ບາດນີ້ບ່າວແສນລາວເຮັດໃຫ້ລະ ເຈົ້າຕ້ອງມາເຮັດຢູ່ຄົວກິນຢູ່ນີ້ໄດ໋ບາດ. ເພາະສະນັ້ນບ່າວແສນລາວເສຍໃຈເດ້.
ມາບາດນີ້ເອົາແປ້ນມາອີກສອງອັນ.
ເດ້ແປ້ນບັດນີ້.
ເຖິງຢູ່ບໍ່ລະ?
ຮອດຢູ່ແລ້ວ ຊິຮອດຢູ່. ແຕ້ມດູ.
ໃຫ້ເດ້
ໃຫ້ເນາະ.
<coughs>
ຄັກປານຫຍັງ.
ມີແຕ່ປູນເດີ ມີແຕ່ດຽວບໍ່ນີ້? ຍາວສຸດແລ້ວບໍ່ນີ້ ບໍ່ສິງ?
ໂອ້ ໄດ້ໃຈແລ້ວສິງແລ້ວ ລ້າງບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ ເຄາະ ເບິ່ງ ເຄາະຢູ່ນອກບໍ່? ເຫັນວ່າກັນເນາະ.
ຍາວຢູ່ນະ ລຸ່ມເນາະ. ພໍດີເລີຍ.
ແລ້ວກໍເຊັດເອົາເດີ ເຊັດເອົາເດີ. ມັນບໍ່ມີໄມ້ໂຕມີຂີ້ດິນໃຫ້ໄດ້ຊະເນາະ. ເອົາ ລ້າງເອົາ ເອົາ ລ້າງເອົາ. ຈັບ ຈັບເອົາຊິ ຈັບຢູ່
ຈັບນີ້ບໍ່ຊິ.
ມັນຊິງຶ່ງໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນຈັ່ງຖ້ວຍບໍ່ຕົກເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ຖືກບໍ່?
ບໍ່ຖືກ.
ມັນເກີດຄົນລະທີ່ເລີຍ. ບັງກ້ອງໄວ້ໄປໃສ
ບໍ່ສິງໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ຍເນາະ.
ໂອ້ ຄັກປານຫຍັງ ຄັກເນາະ. ເຮັດໄວ້ຫວດໄວ້ໝໍ້ໜຶ່ງໄວ້ ອັນເດ ໂອ້ຍ ເຫັນຈິງ.
ເຈົ້າຢາກຫ້ອຍຫຍັງກໍຫ້ອຍເດີ.
ໂອ້ຍເນາະ ເອົາ ບໍ່ສິງແລ້ວວ່າ ເອົາທີ່ເຈົ້າຈະວ່າໃຈ
บ่ได้อย่าให้ก็ได้
ให้แล้วนะ มาเอาเตียงลำเผอพ่อยัง
อันนี้คือ
นี่ให้ค่อยแล้วว่ะ
เฮ็ดให้เจ้าสะดวกเด้อ คักบ่บัดนี้
ย่องย่องข่อยเลยก็ดิ
ให้เท่าไดคะแนนนี่
100%
100% เลย
100% เลย โอ้
เห็นบ่มันก็วางได้นี่เห็นบ่
100%
นี่แหละนี่ก็เฮ็ดได้คือกันนี่ก็ได้เฮ็ดนะแต่ว่า ข่อยพอส่ำนี้ก่อนแหละมื้อนี้ให้ช่วยเจ้าเฮ็ดส่ำนี้ก่อนเด้อ
แม่
100% นี่เจ้าอยากวางหยังก็วางได้บัดนี้น่ะ เฮ็ดร้านเด้
แต่ว่ามาหน้าต้องเห็นแนววางไงเนาะมาจากเพิ่งเบิ่งคือเก่าเลยโอ้ย
<laughs> ถ้วยบ่วงเจ้าเอาเก็บไว้นี่ว่าซิงบัดนี้ แล้วแหละบ่มีหยังแล้วบัดนี้ พี่น้อง อึ๊บอ๋อโธ่ ลอยเหือออกไปแล้วพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเลยขย้อยบ่
อ๋อโธ่นี่ บ่ธรรมดาเด้อนี่
แล้วเสร็จแล้ว
นี่พี่น้องเอ้ยร้าน ไว้ถ้วยไว้บ่วงลาวเนาะ
ผ่านหมอน้ำเลือก
แน่นตึง
ถ้วยนี่ก็
ถ้วยไปช่างสิหนักแท้
โอ้ได้ปิดกระซ้ำ ปิดกระรู้บัด
<laughs> นี่เด้เนาะ โอเคสองแผ่นเด้ถ้าแผ่นเดียวยังว่ามันหอมเด้สองแผ่นพอดี
ตัวนี้ พอดีพอดีงามครับนี่พอดีครับ ไว้เครื่องไว้ของโอ้ยแบบนี้
แต่เรื่อง
วันนี้ถึงว่าล่างติบข้าวตั้งโป๊กนี่เนาะแต่อยู่แต่กินกันโอ้ยสบายบัด
โอ้ยขึ้นอยู่กับว่าเราสิเฮ็ดเราสินำใช้บ่เท่านั้นเลย
ตัวนั้นแหละบัดนี้ตอบบ่ได้ตัวนั้นก็ได้
<laughs> ถ้าเราบ่ได้ก็เรามักตัวนี้ก็เอาตัวนี้จ้ะ เพราะว่ามันโล่งเด้ตัวนี้น่ะถ้ามักโล่งเด้
เนาะพี่น้องเอ้ย
ไปขอตัวลำลาไปก่อนเสียงข่อยกลับไปแล้วบัดนี้เด้อ ผู้ใดมื้อหน้ามื้อในสิมาเยี่ยมใหม่พี่น้องเอ้ยไปพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ย